สวัสดี เราชื่ออ้อน ข้างหลังคือเพื่อนของเรา วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่เจอให้ฟัง
เพื่อนฉันอะไปตรงถ้ำจอมพลแล้วเห็น เงาดำๆสองคนอะตามหลังมา แล้วแบบพอหันไปใช่ไหมไม่เห็นอะไรเลยนะแต่แบบพอหันไปทีอะ เงาอะมา อย่างนี้อะ
นี่มันอยู่ใกล้ๆหออ้อนไม่ใช่หรอ
อ้อนกลับกับเราปากลับกับชูทางผ่านหอเราพอดี โอเค ได้เลยได้โอเค
ฮัลโหลไอซ์ไอซ์ถึงหอหรือยัง
ยังเลยปามาส่งอ้อนอยู่
พอดีไอซ์ลืมสายชาร์จไว้ที่เราอ่ะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราวนรถกลับไปเอาที่หอปานะ
โอเคได้เดี๋ยวเรารอหน้าหอนะ
โอเคจ้า ขอบใจมากนะปา
โอเคจ้า
อุ๊ย เดินคนเดียวเหงาจังเลยอุ๊ยไลฟ์ดีกว่า ไลฟ์สดกับทุกคน สวัสดีชาว FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับอ้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อ้อนก็เดินกลับหอคนเดียวเลยค่ะ ทุกคนว่าน่ากลัวไหมคะ ทุกคนดูทางนี้นะคะ ดูค่ะ ทุกคนอย่าแกล้งกันสิคะ อ้อนเดินคนเดียวนะคะ ไม่มีผีนะคะ ทุกคน
แลนแลนดูดิ มีเน็ตไอดอลกำลังไลฟ์สดอยู่อ่ะ ใช่แถวๆซอยหอมิ่งขวัญไหม
ใช่เลย ใกล้ๆนี้เอง
นี่ว่าเราคิดอะไรดีๆออกแล้ว เน็ตไอดอลสาวมาไลฟ์สดอะไรคนเดียวตรงนี้จ๊ะ
นี่ไปเที่ยวพวกเราหน่อยดีไหม สัญญาว่าจะไม่บอกใคร
อุ๊ย ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ช่วยด้วย
มีคนมาเห็นแล้ว
ไอ้ช่วยเราด้วย
อ้อนเป็นยังไงบ้าง อ้อนแล้วทำยังไงถึงไปโดนคนพวกนั้นทำร้ายได้ล่ะ
เรากำลังไลฟ์สดกับหอแล้วก็ตามตัวเราเจอในไลฟ์เรากลัวมากเลย
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะไปให้ตำรวจบันทึกประจำวันให้เขามาลงพื้นที่ เพราะทางนั้นน่ะทั้งเปลี่ยวและไม่มีไฟ
โอเค
จำไว้นะอ้อน อ้อนเป็นคนสาธารณะ เวลาจะทำอะไรจะโพสต์อะไรอ่ะคิดให้ดีๆก่อนนะ
เราเข้าใจแล้วขอบคุณมากๆนะไอซ์
ไม่เป็นไร